สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวิ่งงานนะ แอปส้มตัวนี้นะครับ1วันเราจะวิ่งได้เท่าไหร่นี่เราไปดูกันตอนนี้เริ่มประมาณ10 โมงนะ เพื่อนเห็นไหม10 โมง 10 นาทีนะเดี๋ยวเรามาวิ่งดูกันว่า1วันเราจะวิ่งได้เงินเท่าไหร่ นี่ตัวที่1มาแล้วนะ ตัวที่1มาแล้วครับ ผมเริ่มที่สุขุมวิทนะ ตัวที่2มาแล้วนะนี่ตัวที่2นะครับ ไป มีนบุรี ตอน 11 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงครึ่งยังไม่ได้ตัวที่3เลยเราพัก กินข้าวแป๊บนึง ตัวที่3มาแล้วนะครับนี่ ตัวที่3มาแล้ว มาตอนเที่ยง 39นะ ไปลุยต่อ ตัวที่4นะนี่ ไปคลองเตยเหนือพอดีนะครับตรงรุ่นพอดีตัวที่4ไปต่อ ตัวที่5แล้วนะนี่ ไปกัน ตัวที่6ได้แล้วนะ นี่ 4 โมง 43เพิ่งได้ตัวที่6ไปกันต่อ ตัวที่7ได้แล้วนะนี่ ไปนู่นพอดีเลยกาญจนาภิเษกบางแค ตัวที่7ครับผมก็วิ่งตัวที่7เสร็จแล้วนะนี่ก็ประมาณสัก 6 โมง 51นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมก็ ขอจากไปเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้ยังไงถ้าชอบก็ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงไปก่อนนี่ก็ประมาณทุ่มนึงแล้วเดี๋ยวผมจะ กลับบ้านแล้ว ครับยังไงก็ขอบคุณครับ